พระที่ดียังมีอีกเยอะถ้าเราไม่มีพระสงฆ์เนี่ยใครจะดูแลวัดวัดก็จะสูญสิ้นกฐิน สามหมื่น วัดทำให้สังฆมณฑลเข้มแข็งขึ้นศาสนาพุทธก็จะพลิกสถานการณ์ขึ้นมาได้ในที่สุด พ่อมาจากเมืองจีนก็เป็นคนจีนที่มาเสื่อผืนหมอนใบค้าขายในตลาดปากน้ำสมุทรปราการก็จะเป็นเด็กต่างจังหวัดผมก็จะเด่นทางด้านคำนวณก็ไปสอบเอนทรานซ์เข้าวิศวะไฟฟ้าจุฬาตอนนั้นติดเล่นสนุกอาจารย์ถึงขนาดแจ้งตำรวจให้มาจับพอตำรวจมาก็หนีกันจากแถวแถวจุฬากลับบ้านเที่ยงคืนมันก็ถึงบ้านสักตีหนึ่งเช้ามันก็ตื่นไม่ได้วิชาเช้าเนี่ยไม่เคยเข้าเลยนะก็แย่นะเกรดก็ไม่ดีแต่มันก็ผ่านมาได้แต่นี้ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ตอนปีสี่มีเพื่อนในคณะชวนมาวัดแล้วก็มีงานปฏิบัติธรรมสุดสัปดาห์แล้วก็เจอหลวงพ่อทัตตะท่านเป็นรองเจ้าอาวาสท่านจะเป็นคนที่เด็ดขาดแล้วก็เอาจริงก็มีความรู้สึกว่าพระทัตตะขนาดนี้ว่าเจ้าอาวาสจะขนาดไหน พอทำงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตลาบวชได้หนึ่งร้อยยี่สิบวันพรรษานั้นก็ตัดสินใจบวชเลยช่วงสิบวันก่อนจะบวชเนี่ยก็เจอฝนฟ้าคะนองถ้าใครทำกฎไม่ดีลมพัดก็จะเละไปหมดเลยนะพอตอนขึ้นกุฏินอนได้เนี่ยรู้เลยว่าคนเราต้องการแค่นี้จริงๆมีบาตรแล้วมีจีวรมีของเท่าที่จำเป็นไม่ต้องดูแลอะไรมากผมติดตรงนี้เลยแล้วแม้แต่สึกออกมาแล้วเนี่ยก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เราก็ต้องการแค่นี้เท่านั้นแล้วในช่วงนั้นก็มาวัดทำบุญซื้อที่ สองพัน ไร่ทำบุญครั้งแรกก็หมื่นหนึ่งตอนนั้นเยอะนะเพราะว่าเงินเดือนรัฐวิสาหกิจ สามพันสองร้อย บาททำกฐินของคุณยายได้ล็อกเก็ตคุณยายรับจากมือคุณยายด้วยนะคุณยายก็จะบอกว่าเอายายไปอยู่ด้วย วัดพระธรรมกายต้องสร้างสถานีไฟฟ้าช่วงที่วัดเราจัดงานบุญใหญ่มีแอร์มีพัดลมเครื่องเสียงเยอะแยะเลยเราต้องใช้พลังงานไฟฟ้าค่อนข้างเยอะตอนนั้นวิกฤตต้มยำกุ้งเงินบาทเรานี่ตกไปเป็นห้าสิบกว่าบาทผมก็ติดต่อที่จะซื้ออุปกรณ์ไฟฟ้าแรงสูงเขาก็ขายเป็น ยู เอส ดอลลาร์เราซื้อ ยู เอส ดอลลาร์นี่โอ้โหเราจ่ายเยอะมากเลยทางวัดก็ซื้อไม่ได้เพราะมันแพงก็เลยไปรู้บริษัทหนึ่งของคนไทยเขาก็ผลิตเรตติ้งเดียวกันได้ผมก็เข้าไปคุยแล้วยังลดอีกสามแสนแล้วก็ขายเงินบาทก็เลยติดต่อซื้อเลยแล้วก็ช่วยทำพวกอุปกรณ์ป้องกันก็จะมีเพื่อนปักดินวัดค่าแล้วก็คำนวณส่งให้การไฟฟ้าภูมิภาคเพื่อขออนุมัติในการสร้างสถานีไฟฟ้าเราได้ช่วยทำก็เป็นความปลื้มอย่างนะ ก็ทำงานอยู่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตเก้าปีก็เลยลาออกมาอยู่บริษัทเอกชนจนเกือบเกษียณทำงานด้วยความกดดันอยู่บ้างก็พยายามที่จะหาที่ใหม่แต่นี้อายุมันเยอะขึ้นห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปดมันไม่ใช่เปลี่ยนงานง่ายบังเอิญมีรุ่นน้องที่ทำงานอยู่ที่นี่เขาก็ชวนผมก็เป็นผู้บริหารเป็นที่ปรึกษาของธุรกิจหน่วยหนึ่งที่เกี่ยวกับการซ่อมบำรุงอินเวอร์เตอร์ของโซลาร์เซลล์ solar roof เขาก็ต้องการบุคลากรแล้วก็ต้อง training ให้เขาเป็นซึ่งมันก็ไม่ง่ายนะทุกวันนี้ตั้งแต่ทำมาหกปีขึ้นเจ็ดปีเนี่ยก็คือ smooth มาเรื่อยๆขณะเดียวกันก็โชคดีตรงที่ว่างานมันสบายขึ้นขณะเดียวกันมันมีโบนัสจากเจ้านายที่ให้มาด้วยก็มีความรู้สึกลึกๆว่าบุญน่าจะส่งผลเพราะว่าหลายๆคนที่เกษียณก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้ที่ง่ายๆ จะคิดเสมอว่าเออเรานี่โชคดีตัวผมเองทำงานก็ยังมีเงินไม่เคยอัตคัดได้เงินเดือนอย่างนี้แม้ไม่สูงมากแต่มันก็ทำบุญได้เต็มที่ที่เราต้องการปีหนึ่งทำกฐินได้เอ็มหนึ่งเรียกว่าปกตินอกจากนั้นยังมีป่าปลายอย่างอื่นก็มีบุญเยอะแยะแล้วก็บริหารเวลาได้ด้วยหลวงพ่อท่านก็บอกเรายังเกิดอีกไม่รู้เท่าไหร่กว่าจะถึงที่สุดแห่งธรรมเราต้องการเสบียงมากๆเลยค้นหาเนื้อนาบุญเราพบแล้วเนี่ยเราก็ทำเต็มที่ได้เจอครูบาอาจารย์ได้โอกาสศรัทธาแล้วก็ทำบุญด้วยเราก็ไม่เคยคิดเสียดายโชคดีจริงๆที่มีความศรัทธาไม่สั่นคลอนแล้วก็ตั้งแต่แรกที่เข้าวัดก็ไม่เคยเบี่ยงแม้ว่าเราจะถูกโจมตีผมจำได้ว่าท่านไม่เคยว่าร้ายใครคำสอนของท่านเนี่ยต้องบอกว่าชัดเจนมากไม่ว่าเชื้อชาติศาสนาใดๆก็ตามท่านก็สอนว่าเป็นพี่น้องกันเรามั่นใจในเนื้อนาบุญดูจากผลงานเพราะว่าโครงการมันเยอะแล้วก็มันจำเป็นจริงๆด้วยที่ต้องทำเผยแผ่ไปทั่วโลกผมเชื่อว่าถ้าไม่มีหลวงพ่อธรรมะไม่มีใครคิดอย่างนั้นได้
ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานก็ต้องให้อายุแด่เนื้อนาบุญพระภิกษุทุกรูปให้ท่านมีอายุยืนยาวอายุยืนของท่านก็เป็นไปเพื่อการสืบอายุพระศาสนาจากการศึกษาคำสอนสัมมาสัมพุทธเจ้าฝึกฝนอบรมแล้วก็เทศนาสั่งสอนเห็นไหมเจ้าว่าเรามีส่วนที่รักษาพุทธศาสนาให้ยืนยาวโดยทางอ้อมโดยผ่านตัวท่านอาหารหนึ่งมื้อที่ท่านอิ่มเป็นกำลังท่านแข็งแรงแล้วท่านก็จะได้ไปศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอาไว้ฝึกฝนตนเองแล้วก็สั่งสอนผู้อื่นด้วยอายุยืนของพระศาสนาเป็นประโยชน์ต่อมนุษย์และเทวดาทั้งหลายด้วย
วัดธรรมกายก็จะมีโครงการกฐิน สามหมื่น วัดเมื่อปีที่แล้วก็ได้เป็นตัวแทนหลวงพ่อไปทอดกฐินทำให้วัดต่างจังหวัดได้พัฒนาขึ้นหลวงพ่อท่านก็อยากให้ลูกๆได้บุญเยอะทำทีทั่วสังฆมณฑลปีหนึ่งเราทำได้ถึง สามหมื่น วัดเลยพระที่ดียังมีอีกเยอะถ้าเราไม่มีพระสงฆ์เนี่ยใครจะดูแลวัดวัดก็จะสูญสิ้นกฐิน สามหมื่น วัดทำให้สังฆมณฑลเข้มแข็งขึ้นศาสนาพุทธก็จะพลิกสถานการณ์ขึ้นมาได้ในที่สุดประเทศเราจะเจริญได้ทละอบายมุขมีศีลห้าปัญหาเนี่ยมันจะคลี่คลายด้วยตัวมันเองทั้งหมดเลย